ตำนานความแค้นของเผ่าพันธุ์ครุฑและนาคนั้น เกิดขึ้นจากชายาสองพี่น้องของพระกัสยปมุนี ที่ชื่อว่านางวินตาและนางกัทรุ ทั้งสองได้ขอพรเกี่ยวกับบุตร โดยนางกัทรุได้ขอให้มีบุตรจำนวนมาก จากนั้นนางก็ได้ให้กำเนิดนาค 1,000 ตัว ที่อาศัยอยู่ในแดนบาดาล ส่วนนางวินตา ขอบุตรสององค์ที่มีอำนาจวาสนาไม่แพ้ผู้ใด แต่เมื่อคลอดออกมา บุตรทั้งสองกลับกลายเป็นไข่สองฟอง นางวินตาเฝ้ารอให้ไข่ฟักมาจนถึง500 ปี จนเมื่อนางทนไม่ไหว ทุบไข่หนึ่งฟองแตก ปรากฏว่าในนั้นคือเทพบุตรที่มีกายแค่ครึ่งท่อนบน ชื่ออรุณ แล้วนางวินตาก็ถูกอรุณสาปให้กลายเป็นทาสของนางกัทรุ และบอกว่าบุตรคนที่สองที่ยังอยู่ในไข่จะช่วยให้นางพ้นจากความเป็นทาส